ไปดาวแรกไหม
First day on the job.
ดาวแรกก่อน
นี่ไง experimentation ไง
This is your very own autopilot ship,
ใช่ไหม
where you will eat and sleep for the duration of your contract.
experimentation นะ โอ้โห แม่งแรปเลยว่ะ
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
Make yourself at home เฮ้ย
We trust you will be a great asset to the company.
เฮ้ยมีบ้าน ขวามือด้วยวะ
เออ ไปปะ
มีเออ
Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset. Asset, great, great.
เอ้ย
ทำเมน
ทำไมเพลงที่มันพูดมันรู้สึกวะ
ระวังน้ำท่วมนะ รีบไปดีกว่า
มา
ทำไมน้ำท่วมทำไม
น้ำท่วมช่างมัน เอ๊ะ มันมีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยเว้น
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย เข้าได้ปะ ทำไมเจอแต่หมอกอะ
นั่นดิเฮ้ยตรงนี้บันได
กูเจอทางออกอีกทางแล้วเนี่ย
มันเป็นบ้านโล่งๆมาเนี่ยบ้านเปล่าๆมาเนี่ย
เออ ไม่แน่วะ ไม่น่ามีอะไรนะ ไปเข้าทางหลักเลยแล้วกัน
ไม่มีไฟฉายอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเศษเหล็กอยู่หน้านี่เลย
ไอ้คิวมันไปเอามาแล้วเปล่า
ไม่ใช่คิวออกมาเอาออกมาเหรอ
เออ
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีเลยมา
<laughs> หนีอะไรมา
หนีอะไรกันมา
มึงหนีอะไรกันมา หนีอะไรกันมา
ต้องถามคิว
มึงหนีอะไรกันมา กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น ไอ้คิวอัดไว้ปะ
ไอ้เหี้ยกูกำลังเดินขึ้นมากูเห็นอีสองตัวเหี้ยนี่วิ่งออกมาเหี้ยกูวิ่งไม่ทันกูวิ่งเดินไม่สงสัยอะไรไอ้เหี้ย
เออ กูได้ยินเสียงไอ้คิวหอบแล้วกูก็ไปละ
โอเคเหี้ยกูว่าไม่ใช่ประสบการณ์ดีอะไร
จริงไปเข้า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  ไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้เห็นคิววิ่งมาก็วิ่งตามมา
เออ กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร
เราเห็น
เสียงอะไร
ประตู ประตู
ประตู
คุณไม่เห็นแต่เราเห็น
มึงเห็นอะไรอะเมื่อกี้อัดด้วยปะ เฮ้ย
อัดเลยแหละ
ฟิวเหรอ
ใช่
เฮ้ย เจ๋ง เอากลับยานเลย เอ๊ะ อะไรอะ decrease level
ทำไม radiation เพิ่มวะ
เฮ้ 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 เมื่อกี้ อย่าบอกนะว่าเป็นไฟของ radiation อะ กูกลับแล้ว <laughs> เอาไอเว่นอะ
ไม่ไม่คุณไม่กระโดดไปแล้ว
ไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
อ๋อ
เอาของไปด้วยเอาของไปด้วย
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว กระโดด
อ่าจ้า
กูไม่มีอะไรเลย ติดตัว อ๋อ กูรู้แล้วทำไมเว่นโดดไม่ได้เมื่อกี้ stamina มันหมดอะดิ
เออไม่แน่
เฮ้ย เรียบร้อยได้แล้ว
ไปอะไรเหี้ยกูไปรอลอยสัตว์
ไอเว่นกูรู้แล้วทำไมเมื่อกี้มึงโดดไม่ได้ stamina มึงหมดอะดิ
ไม่รู้อ่ะอ๋อมันทีม stamina ด้วยเหรอ
เออ มันกินนิดนึงอะ
กินกิน
ได้เท่าไหร่แล้ววะ
เออแม่งเลย
อู้
ได้มาเท่าไหร่แล้ว
อู้
เฮ้ย ไม่รู้ราคาด้วยวะไอ้นี่
60 บาท
ไม่หมายถึงไอเนี่ยไม่รู้ราคาไอฟิลเนี่ย
โคมไฟไม่รู้เหรอ
65บาทเออว่ะ
เข้าได้อีกเปล่า
<laughs> เข้าปะล่ะ
ไปไปได้
ไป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 เหี้ย
เที่ยงละเที่ยงละ ไอ้นั่นไปไหน
ลองพิมพ์คำว่าสแกนในคอมดิ
น้ำมันจะท่วมอ่ะ ไปดะไปตอนที่มันอากาศดีไหม
ไม่มันท่วมอยู่แล้วไหมเหรอ
มันท่วมตอนกลางคืนเปล่าเมื่อขึ้นสูงอ่ะ
ไม่ มันมีพวก มันมีพวกตอนเช้าไงตอนเช้าตอนเที่ยงอ่ะคุณโอเว่นไปไหนแล้ว
พิมพ์สแกนสแกนแล้วเจออะไร There are six objects outside the ship total 382 อีก6อันน่ะ
คุณโอเว่นอยู่ไหน คุณโอ คุณโอเว่น
เมื่อกี้เห็นมันเดินไปทางซ้ายอะ
วันเลยเหรอ
ฮัลโหล เฮ้ยเชี่ยน้ำท่วม น้ำขึ้นน้ำขึ้น
โอ้โห
ดูที่คนจอคุณโอเว่นเลย
ฮะมันมาแล้วนี่ไงไอเวน
วิดีโอเนี่ย อยู่ใช่ไหมโอเค
มันมีของ6 ชิ้นนะในแมปอะเราเพิ่งได้มา3
ไปดีกว่าไป
เอาแค่นี้ก่อนไหม
เอาแค่นี้ก่อน
ไปดาวใครของก่อนไหม
เพราะนี่มันน้ำจะท่วมแล้วเนี่ย
ดาวใครของไม่ใช่ที่อะไรนะ
71 เอ้ยเดี๋ยวเรา
เดอะคอมเดี๋ยวเดอะ
ดาว
ไป
คอม
หาเงินได้ครบก่อนค่อยไปทีเดียวเลย
อะไรกาดิออนอะไรสักอย่างนั่นแหละ
The Company Building ปะเออ Building
71 อะ71อะเออคอมพานี
ดราก้อน ดราก้อน เกอร์ออน
กาดิออนเอออะไรสักอย่าง
หนึ่งนะ แป๊บนึง The
ทำไมคิวมันกลายเป็นเลซีเอ็ดวะทั้งที่มันแบกของมา
Company Building
Two day left เราจะตายกันหมด
เฮ้ย
อันนี้ไปไหนนี่
เอ๊ะ
เอ้าเราจะไปเลยเหรอเราจะขายเลยเหรอเราไม่ขายทีเดียวเหรอ
ไง ก็ขายเลยไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่ต้องขายทีเดียวหรอกไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
จะได้แบบเดี๋ยวมันตายมันก็นี่ไง
เฮ้ยแป๊บนึงเราต้องจอดปะถ้าจอดมาเสียวันปะ ดาวเนี้ยอุ้ยเชี่ย
เออมันเสียวันแล้ว
จะเสียละ
เออมันเสียวันปะ
มันก็เสียละแต่ไม่เป็นไร ไปมันก็ deadline นี่ให้มีเวลาหาหนึ่งวันแล้วก็
เป็น
deadline ไปหาเลยอ่ะ
โอเค
มันถ้ามันได้ไม่ครบอ่ะ
โอ้เฮียมันกลัวอะไรวะแค่130เอง
เราจะตายกันหมด
เดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ฟิลนี่ขายได้ไหม
โอเคเฮียตอนนี้กู มือเปล่าเลยเฮีย
Hazard level save 3อัน 53% เราได้แค่53มันแดกใครไปวะนะ
เป็นตุ้ยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
มันแดกใคร
เอาไม่ใช่คุณโอเว่น
มัน
ไม่ใช่ละ
แดกคนกดกิ่ง มันแดกคนกดกิ่งเยอะไอ้เหี้ย What the fuck
คุณโอเว่น
โดนแดกกูไปละ กูไปละ อย่าแดกผมนะครับโอเคมันไปแล้ว ไอเวนตายแล้วไอเวนไปแล้ว
<laughs> เท่าไหร่วะ77 บาท
ได้77เอ้ยก็ยังดีวะ ไป Starship Trooper ไอ้เชี่ยไอ้เบนตายแล้ว แล้วเอาแล้วก็เหลือ3คนในการไปหาไอ้นี่อะดิ
เอาเสียงไปเกิดใหม่นี่ไงเสียงเกิดใหม่
ไม่ reset เปล่านี่ไง
เอ้าไหนบอกว่ามัน
อ๋อกลับ
save ไงวะไอ้เหี้ย
save ไหมล่ะ
save พอไงเหี้ย
hazard <laughs> save นะครับ
เอ้ยยังเหลื อ2 วันอยู่
ยังเหลืออีก2วันโอเคแปลว่าครบ
ไม่ตอนนี้ถ้าเกิดเราออกดาวมันก็เสียไปวันหนึ่งอะใช่ปะ
อ่ะใช่เหรอลองไปดู
ออกแล้วนี่
อ่ะลอง experimentation เหมือนเดิมอะ
มันชื่อ map ว่าเหี้ย
experimentation
The
41อะดาว41
Experimentation
confirm ต้องเสียตังค์ไหมเนี่ย
ไม่เสียไม่เสียแต่มันบอกว่ามีฝนตกอยู่เอาจะไปอ่ะ
ฝนตกอ่ะอ้าวแล้วมันมีดาวอื่นด้วยเหรอวะ
ไม่ experiment เนี่ยมัน
เอ้ย เอาดาวที่มันไม่ฝนไม่ตกได้ไหม
เออ
ไม่มีอะมันก็จะมีแต่ตัวเหี้ยยืนดักหน้าประตูนั่นไหนเหี้ย
อีคลิปไงอีคลิปเลยไหมล่ะ
อีกไปอีกรอบนึงอาจจะไม่มีก็ได้
ตัวอะไรวะ
โอ้ย weather stormy เลยด้วย
โอ้โห สภาพอากาศไม่น่าไป
จริง อ่ะแต่ยังไงก็ต้องไปวะไม่งั้นเราแตก
ลองไปลองเช็คไอ้ดาวนั่นหน่อยเดี๋ยวว่า
<laughs> ไปแล้วจ้า6620066
อ๋อมัน
แหม
<laughs> เอาวะ
เปลี่ยน seed ใหม่อยู่มันเปลี่ยน seed ใหม่อยู่เว้ย
เปลี่ยน seed ไงใช่
นี่ไงฝนตกไม่เงย
ไม่ format มันเหมือนเดิมเลยวะไอ้เหี้ย
format เดิมเหมือนเดิมมาแหละ ไหนตุ้ยบอกว่ามันเปลี่ยนตามไอ้นี่ไง ตามอะไรนะ
ไอ้กูสแกนดูดิอ่ะ
ตาม map โลกไง
เอ้ยเอ้ยสั่งไฟฉายได้ไหมไฟฉาย
เออสั่งปะ โอ้โหเชียฟ้าผ่ากูไม่อยากอยู่
เฮ้ยฟ้าผ่า
หาที่ร่มดีกว่า
เลย ไปละ ปีนละจ้า ใครอะตุ้ยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่อยู่หรอกข้างนอก เข้าเลยไหม
ก็ไปหารอก็ได้มั้ง
โอเค โอ้โหเข้ามาก็มืดเลย <laughs>
ฝั่งขวาแล้วกันไป
ได้แจกันมา
โอ้แต่ง่ายมืด
มืด ชิบหายเลยเราต้องไปหาไฟฉายแล้วล่ะ
งั้นกันมืด
งั้นเอาของไปวางก่อนแล้วกัน
อ่าสั่งไฟฉายอยู่สั่งไฟฉายอยู่
สั่งเลยสั่งเลยเมื่อกี้มืดมืดหมดเลย
กูซื้อแล้วมันกำลังลงมาอยู่
มืดแบบมืดตึบอะเมื่อกี้
ด้วยอ่ะ
ไอ้ตัวอยู่ข้างใน
เดี๋ยวนะใครเอาปลาพลาสติกมาเนี่ย
กูเอง ออกมาแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมึงไปก่อนเลยให้กูปวดขี้ว่ะเดี๋ยวกูมา
อ่าโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว
ปวดขี้แล้วคอมา
เอาไฟฉายไปฝากไอ้ตุ้ยแล้วกัน
เอ้ยเราไปฝากแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยได้เกี่ยว
ฮะมึงอยู่ไหนกันนี่
เอ้ยได้เฟืองใหญ่ได้เฟืองใหญ่
อ๋อโอเคมีอะไรปะ
มีแก้ว
โอเคข้างบนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหมดคอป่ะเนี่ย
ข้างบนหมดไม่มีอะไร ด้านซ้ายเต็มไอ้ตันละ เดี๋ยวด้านหน้า ด้านล่าง
ตรงไหนกันหน้าอ่ะ
ลงด้านล่างก่อนแล้วกัน
โอเค
มี Fire Exit ซึ่งกูไม่กล้าเข้าโอ้หลบเลยตุ้ยเพน
อะไร
แมลงอย่าลงไปอย่าลง
โอเค ไหนมาแบบ
ข้างหน้ามีอะไรปะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่เกิดอะไร
โอเค
ธนาตัน
ตันนะโอเคงั้นกลับ ตัวอย่าเปิดไฟฉายค้างไว้นะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวฟังนะ
ไอ้นอนนะ
ฝั่งนี้ตันไอ้เหี้ยเหลือแต่ข้างล่างเหรอกูขอร้องเลย
ทำไมอ่ะมันมีอะไรข้างล่าง
<laughs> มันมีแมลงอยู่
อ๋อตัวอะไรอ่ะอะไรอะไร
กระลามด้วย
ตัวเล็กมันมีตัวเล็กอยู่
ระวัง มีกระลามด้วยนะ
มึงลงมาแล้วเหรอคิว
ใช่ใช่ใช่
นั่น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 
มันอยู่นั่น
เฮ้ยน้องยิปปี้
น้องจิปปี้
เฮ้ยคุณโอเว่นหายไปไหนวะ
เอ้ ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันไม่กล้าเข้าใกล้เหรอ
คุณโอเว่นหายไปไหน คุณโอเว่นอยู่ไหน
ไม่ไอเว่นไปขี้เอ้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยหนี ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาด้วยกูออกแล้วกูออกแล้ว มันขึ้นมาด้วย ไอคิวเหลือไอคิวแล้ว เอาละสิไอคิวจะทำไงกับมันนะ
ไม่รู้อ่ะ คือยังรอดอยู่ไหมอ่ะเราไม่รู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยนึกว่าไม่รอดละ ฮัลโหลคิว
อ่ะ
ไปกลับกลับกลับ
จะกลับได้ไหม
กูไม่อยู่ใกล้ตุ้ยแล้วกันเดี๋ยวกูตาย
จะโดนฟ้าผ่าไปด้วย อ้าวเฮ้ย
มาหลบใต้นี้มาหลบใต้นี้ เออ แล้วทำไมตาย ดอก ดอกเดียว ดอกเดียวแตกสามคืออะไรไอ้เหี้ยเหลือเป็นไปขี้ด้วย ไอ้เหี้ย เหลือเป็นไปขี้ โอ้ยเหี้ย
ไม่คือจะบอกว่าเมื่อกี้ระบบมันบอกให้มันตรวจพบระบบมันตรวจพบไฟฟ้าสถิตให้ทิ้งวัตถุเดี๋ยวนี้ก็ทิ้งแม่งเลย
ทิ้งเลยกูตายเลย กูยังไม่ทันได้หลบข้างล่างเลย ตายแล้ว ไอ้เหี้ย
กีไม่เกี่ยวไปข้างล่างแล้วเนี่ย
จะถึงอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองแม่ง
หรือว่ากูเล่นกลับมางง
เหลือให้เว้น รอให้เว้นต่อไป เฮ้ยได้ยินเสียง
<laughs> เป็นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาละ เอาละครับพี่น้อง
<laughs> ดูหน้าจอ
ไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นศพกองกันอยู่3 คนแน่เลย
เขารู้ไหมว่าที่ไหนอะเนี่ย
มันน่าจะเห็นศพกองกันอยู่3 คนว่ะ
<laughs> อยู่แค่ตรงนั้นเองอ่ะ
แล้วไม่เก็บของด้วยนะ
ดูปลา
ศพอยู่ข้างล่างเลยเหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งซ้ำศพด้วยฟ้าผ่า
ไอ้เหล็กมันอยู่ขนาดนั้น
ฟ้าผ่าแม่งซ้ำศพไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งติดแล้ว ลบ 60% 60%นั่นเนาะ The most paranoid employee โอ้โหเหี้ย What the fuck เหี้ยทีหลังกูจะไม่เดินใกล้พวกมึงแล้ว กูไปแล้ว
กูว่าอะไรเหี้ยกูกำลังดูในกล้องอยู่ว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
มึงเห็นศพ สามคนพร้อมกันไหมล่ะ
ไม่กูเห็นกล้องของมันแบบมันอยู่รวมกันแปลกๆไว้เหี้ย
เป็นศพไปแล้วไอ้เหี้ย
กูกำลังมาเอ๊ะกูก็นึกว่าพวกมึงแบบเออน่าจะแบบเอาของไม่ได้เยอะหรืออะไรงี้เลยพวกมึงเจอตัวเหี้ยอะไรกันวะ
โอ้ย ไม่ได้เจอเลยฟ้าผ่าล้วนๆเลยกูจะไม่เดินใกล้พวกมันแล้ว
แบบ
แม่งเอ้ย
เกมฟ้าผ่า
มึงโดนกันอยู่ตรงไหนนี่
โจรกันอยู่ไอ้ข้างใต้ไอ้นั่นเลย
ข้างๆเลย
ไอ้ข้างใต้ที่หลบเลยจริง
เนี่ยไอเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
ๆเออเนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินออกมาให้ไอ้เหี้ยมันเสียง
ยัง
กลับมาลลิส
เงียบๆแปลกๆวะ
กูยังไม่ทัน
กูเดินมา
เฮ้
เข้ามาเฮ้ยเหี้ยอะไร
ตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยหนอนกูไปแล้ว
อะไรวะ
หนอนยักษ์โดดข้ามหัวเมื่อกี้
กูรอดอยู่
คุณตุ้ย รอดรอดทุกคนใช่ไหม
รอดอยู่หนอนยักษ์โดดข้ามหัวเมื่อกี้ไอ้เชี่ย
คุณตุ้ยอ่ะคุณตุ้ย
ไอ้ตุ้ยอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าตุ้ยโดนสังเวยไปแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยมึงหนอนโผล่มานึกถึงหนังเรื่องเหี้ยนั่นเลย
ดูน
แบบมึงเหยียบทรายทีมึงตายอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ตุ้ยอ่ะ ไม่เป็นไรเข้าไปรอไอ้ตุ้ยได้เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรอ่ะทำไม ทำไมเหมือนกูเข้ามาคนเดียวเลยฮัลโหล
ไม่ได้มีแค่คุณ
มึงอยู่ไหน อะไรอ่ะ ขวด ขวด โคตรขวด ทำไมมันมืดจังวะ
มีข้างข้างล่างเออ เอาไปวางไว้ข้างนอกก่อน
มียันนี่
กลับทางไหนนะทางนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ มืดจังอ่ะเออใช่แล้วล่ะ
ใช่
มึงไหนกันอะ
อ้าวเชียตุยอยู่นี่ มีฟ้าผ่าไหมรอบนี้ไม่มี
ที่มีคนเข้าไปด้วยคุณอยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรวะ
เอ๊ะสองคนนั่งอยู่นั่น
ไม่ได้เซ็นเหล็กอ่ะ
เออเมื่อกี้กูก็ได้
เอาไว้วางข้างนอก
ด้านซ้ายยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยป่ะคิวแต่มืดอะ ตรงนี้ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อยไม่มีใคร
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร ไปแล้ว
อย่าไป
อะไรอะไรอะไร
อย่าข้ามอย่าโดดข้ามไปไม่มีตัว
<laughs> โอเค
ไม่มาแล้ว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 
ไหนวะ
ออกเลยปะเนี่ย
ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไร
มันเป็นหนอนหนอนสี่ขา
ยังไม่เห็นเลย เอาออกเอากลับไปก่อนไหมไม่มี
เอาไปก่อนดีกว่า
ฟ้าฝนนะ เออไป ค่อยๆทยอยไปไหม
ไปเก็บก่อนไหม
โยนแบบ Payday ไม่ได้เหรอวะ
แม่งโยนแบบเพเดไม่ได้
เอาไปเก็บก่อน
ค่อยๆ
ไอ้เหี้ยแล้วเราต้องระแวงหนอนนี่นั่นอีกเหรอ
ค่อยๆใช่
ขึ้นไปเลยไม่ได้เหรอ
จริงๆคุณเก็บชิ้นเล็กชิ้นเล็กไปก่อนก็ได้นะก็เก็บชิ้นใหญ่
โอเคหมดละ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 ไปเลยไปเลย ไอ้เหี้ยตัวกูต้องระแวงหนอนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ดูตรงพื้นดีๆนะ ไอ้เหี้ย stamina หมด โอเคมาละ
เฮ้ย
โอ้หนอน
ประตูเลยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กูไปแล้ว
ไปเลย
ไอ้เหี้ยตุยโดนแดกไอ้ตุยโดนแดก ปิดประตูปิดประตู ไอ้ตุยไก่เป็น ไอ้ตุยไก่เป็นโดนแดกไปแล้ว What the fuck อะไรวะนะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรทำไมโดนแดกกัน ตัวเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์
แม่งเข้ามาในยานเฉยเลย
ดีนะไอ้เหี้ยศพกูอยู่ในยานแล้วมันก็อันนี้พอดี
เออศพอยู่ในยานทั้งคู่ไม่เป็นไร
นี่ไปขาย
ไปขายของกันเถอะ
โอ้ขายของได้
ของ
ไปขายของ
200เลยตรงเนี้ย
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
227
ทำไมเมื่อกี้ไม่บอกว่า two day วะ
เฮ้เฮ้เฮ้ศูนย์แล้วนี่ศูนย์แล้ว deadline อ่ะ
ไม่เรากำลังไปนี่อยู่ไปนี่อยู่
ได้ไง
อ๋อกำลังไปส่งของเนาะโอเค
เออ
เฮ้ยถ้ามันหักครึ่งครึ่งราคานี่เราก็ไม่รอดนะเว้ย
รอดเนี่ย
นี่มัน227เองนะ
เราส่งไปแล้ว 71 ไงเอ้ย 77
มีหักครึ่งราคาด้วยเหรอ
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ใช่ รอบนี้จะมีใครโดนแดกไหม
เอาปลาไปขายด้วยนะไอ้เหี้ย
เออเอามาขายด้วยเอามาขายด้วย
ไม่พอก่อนพอก่อน
ฮะ
ไม่เอาปลามาเอาปลามา
ไม่ต้องเอาขายให้หมดเลย
เออขายหมด มันจะไปลดมันกระกักกำเหี้ยอะไรหรอ
เก็บไว้รอบหน้า
เฮ้ย100%ได้100%มีใครโดนแดกไหมเนี่ยกูวิ่งออกก่อนละ ไอ้ตุ้ยเอาเข้าไปไอ้ตุ้ยเอาเข้าไปเอาไปวางก่อนเอาไปวางก่อนอย่าเพิ่งกดกระดิ่งก็พอ
นี่กดย้ำนะเว้ย เอามา เออ
เฮ้ยเชี่ย ไอ้ตุ้ยยังไม่วางเลย
อ้าวมันวางไม่ได้
วางดิวางวางกด G
มันกดวางไม่ได้อ่ะ
G
เอ๊ะมันได้ครบไปเนี่ย
เอ้ยครบแล้วอ่ะ
มันกดวางไม่ได้
นี่ไงเหี้ย
อ้าวมันวางไม่ได้วะ
มันต้องกด E ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เออ
กูไปดีกว่าไอ้เหี้ยอย่ากดย้ำไอ้สัตว์กูไปแล้ว
อย่ากดย้ำนะเว้ย
มันได้ครบวะ เอาวะผ่านครั้งแรกว่ะ
เฮ้ยผ่านว่ะ
ไม่เชื่อ
ผ่านรอบแรก
เดือนไปเยอะเลย
ยังเหลืออีกเพียบเลย เฮ้ย นี่ไง
อุ้ยปลา39 บาทเลย
ขายได้ 39 100%ก็เงี้ย ใครยังไม่ขึ้นยาน เอาขึ้นเลย
ไปเลย
Starship Trooper
เอาว่า
ในที่สุด แบตเตอรี่โอ
มันมีสั่งซื้อพวก item ที่ช่วยในการเล่นด้วยนะ
มีเยอะเลยอะ
เออ แต่ไม่รู้ว่าต้องสั่งอะไร มันเปลี่ยนหน้าจอนี่ยังไงวะ อ๋อ
อ๋อไอ้ตังนี่มันอยู่ในมันดูในนี่เว้ยตังอะมึงเอายานขึ้นดิ
โอ้ quota reach เอาขึ้นแล้วนี่
ยาคือแล้ว
เอ้ยอันนั้นลง เออ เราจะลงไปที่เดิมเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ <laughs> ใช่
ใช่
เราลงมาที่เดิม มาขึ้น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 
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกวะ
กูบอกอยู่
แล้วโควต้าอีกเพิ่มอีก247 บาทไอ้เหี้ย
<laughs> เราจะตายกันหมด เราลงถึงพื้นยัง ถึงแล้ว ขึ้น
ไปดาวไหนวะ
ขึ้นขึ้นลงลง
มาร์ส ไปดาวมาร์สดูไหม
ฮะ มาช เอาดิ
มานี่ดาวอะไรนะ
อันนี้มึงขึ้นวงโคจรเลยเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
โอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พอ ขึ้นแล้วมา เรา orbit อยู่ที่ 71 กอร์ดิออน
เฮ้ย
อะไรวะ ทำอะไรกัน
ไม่รู้
ทำอะไรกัน ทำอะไรกันนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เอานะ
Expansive แล้วก็ Constant
ยังไม่ได้ลงนะ
Divert Water Flood น้ำท่วม
ฮะน้ำท่วมเหรอ
เฮ้ยเปลี่ยนดาวเปลี่ยนดาวไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ดาวน้ำท่วมเหรอ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนดีกว่า
มึงดูของก่อนดีไหมว่ามีอะไรขายบ้างอะ
อ่ะ ลองดู
มีวอกกี้ทอกกี้12 บาท
วอกกี้ทอกกี้เหรอ
มี flashlight 15 บาท
ไม่คุยเหรอ
เออ แฟลฮะ flashlight 15
มี shovel มี shovel 30 บาท
shovel เอาไปทำอะไรวะ เอาไปสู้เหรอ
ไปขุดอะไรสักอย่างมั้ง
ใช่
มี lockpick 20 บาท
Lockpick
แล้วก็ pro flashlight 25 บาท
ฮะ
pro flashlight อ่ะ
คือ
น่าจะไฟฉายแบบขั้นสูงกว่า
ถ้างั้นลองดูไหม
เอ้ยมี stun grenade ด้วยว่ะมีระเบิด
เฮ้ย
เฮีย
stun ด้วยว่ะ
ระเบิด stun นะ
มี radar booster 60 บาทมี spray paint อะ
ฮะ เอาไว้ทำอะไร
เอาวอกกี้ทอกกี้ไหม
Extension ladder มีบันไดเอ้ยเหี้ย
น่าซื้อนะ
jetpack 700
Jetpack 700ไอ้เหี้ยแพงจังวะ
ไอ้เหี้ยมีปืนมี zap gun 400เฮ้ยแต่ไม่รู้แต่กูรู้ว่าอันนี้น่าสนใจว่ะ นี่ stun grenade อะ
อะไร
stun grenade เท่าไหร่นะ60อ่ะ
เอ๊ะมันต้องมีอาวุธด้วย
อ๋อมันมีอัพยานด้วยเว้ย
อ่า
นะ อัพยานเท่าไหร่
มันแบบมันแบบอัพแบบเออเป็นพวกอุปกรณ์นี้มากกว่าไม่ได้อัพยานอะ
อืม
เฮ้ย อะไรคือ table วะ
มีโต๊ะด้วย
เดี๋ยวกูลองดูดิ
คืออะไร
อ้าว
เอ้ยนี่ไง
เฮ้ย
โต๊ะ
เอามาทำอะไร เอามาทำอะไรกันเนี่ย
กูก็ไม่รู้
เอามาทำอะไรเอามาเต้น
มันเก็บยังไงอ่ะ
เก็บไม่ได้ สรุปโต๊ะไว้ทำอะไรวะ
เขียนทำ เอาวอกกี้ทอกกี้มาไหมไว้สื่อสารกันทางไกลใช่ปะวะ
มันย้ายของมัน move ยังไงวะ
มูฟไม่ได้
มันต้องน่าจะมูฟได้นะ
move ได้ดิมันบอก move มันบอก move ได้อะต้องกดอะไรวะ
กดอะไรมูฟปะ ระวังได้เกะกะชิบหาย
กด B กด B
ฮะอ๋อเออนี่ไงกด
กด B ใช่ไหม
B
อ๋อเหี้ย